พระอริยสงฆ์เลิศล้ำถิ่นเกษตรกรรมยอดเยี่ยมแดนสองลานสองเวียงศรีเชียงใหม่เวียงจันทร์สวัสดีค่ะ พวกเรามัคคุเทศก์ของโรงเรียนพันพร้าว วันนี้มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและประวัติศาสตร์ของอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายค่ะ
ครับ และนี่คือสถานที่วัดธาตุขาวนะครับผม วัดธาตุขาวตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข 221 กั้นกลางแต่เดิมเรียกว่าธาตุขาวก็คือพระเจดีย์ พระธาตุเงินโดยเจดีย์พระธาตุขาวเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูน มีฐานล่างสุดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม โดยมีลานทักษิณ ด้านบน แล้วก็ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีแท่นอิฐก่อเป็นบันไดทางขึ้นอยู่ ส่วนองค์ระฆังนะครับ องค์ระฆังจะเป็นแบบบัวเหลี่ยมตามแบบสถาปัตย์ท้องถิ่นนะครับผม ส่วนบน พังทลายหมดแล้วเชื่อว่าเป็นฮูพญานาคเดิม ซึ่งเป็นที่สถิตของพญานาค 14 ตน 14 แห่งปรากฏในตำนาน พระอุรังคธาตุครับผม
เจดีย์วัดกลางหรือศาลเจ้าแม่สองนาง วัดกลาง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย มีความเชื่อกันว่าก่อนพระพุทธศาสนาจะเข้ามาเผยแพร่นั้น ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามฝั่งริมน้ำโขง จะเคารพนับถือพญานาค นั่นก็คือนาคี โดยถ้ามีเป็นจำนวนคู่จะเรียกว่าเจ้าแม่สองนางแทน ตามประวัติกล่าวว่าสร้างในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช แห่งอาณาจักรล้านช้าง
เจ้าเมืองเชียงใหม่ได้ส่งธิดาทั้งสองคน คนที่หนึ่งพระนางตนทิพย์และคนที่สองพระนางตนคำ พร้อมด้วยช้างเผือกมาถวาย ระหว่างรอข้ามแม่น้ำโขง ช้างเผือกได้ล้มป่วยตาย ลูกสาวเจ้าเมืองก็ตรอมใจตายตาม จึงได้มีพิธีเผาศพและสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิธิดาเจ้าเมืองเชียงใหม่ทั้งสองคน
ประวัติความเป็นมาวัดช้างเผือกนะคะ เกิดขึ้นเมื่อพระชัยเชษฐาธิราชหนึ่งนำขบวนทหารช้างม้าพระไม้แก่นจันทร์พระพุทธรูปเชียงแสน และทรัพย์สินเงินทองมากมาย โดยมีพระนางสองสีตามเสด็จ เสด็จออกจากพระมหานครเชียงใหม่ อพยพครอบครัวพร้อมข้าทาสบริวาร พร้อมกองทัพ และราษฎรชาวเชียงใหม่
ผู้คนส่วนหนึ่งกลับคืนสู่เมืองล้านช้าง เมืองมาตุภูมิของพระองค์ ตามแนวแม่น้ำโขงใช้เวลาในการเดินทาง 3 เดือนเศษ ได้จัดที่ทำมาหากินให้กับชาวเมืองเชียงใหม่ที่อพยพติดตามมาอยู่ตามริมแม่น้ำโขงซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับเมืองกรุงล้านช้าง ช้างเผือกคู่บารมีเกิดล้มป่วย และตายลงก่อนที่จะนำไปสู่กรุงล้านช้าง เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับช้างเผือกคู่บารมี พระองค์จึงทรงโปรดให้ก่อเจดีย์ครอบเอาไว้ และสร้างวัดขึ้นแล้ว ตั้งชื่อไว้ว่าวัดช้างเผือกนั่นเองค่ะ